Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้านะ เช้านี้ก๊อฟก็จะมาทำหัวข้อ topic ดีๆให้เพื่อนๆเล่นกันนะคะ รู้สึกอยากทำขึ้นมาเนาะ เอ่อ ในหัวข้อนะคะ การเงินของคุณช่วงนี้จะปังปุริเย่ไหมนะคะ เราลองมาเช็คพลังงานกันดูนะ ก๊อฟมีทั้งหมดสามกองให้เลือกนะคะ กองแรกจะเป็นไพ่ใบนี้ค่ะ สิบเหรียญ นะคะ สวยงามมากเลย จะเป็นไพ่ที่เป็นตัวแทนของเงินนะคะ ต่อมานะคะ ใบนี้ค่ะ ต่อมาใบนี้นะคะ กองที่สาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม เลือกไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด ถ้าเลือกกันได้แล้วไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผู้ที่เลือกกองแรกกันนะคะ เป็น อ่า ไพ่สิบเหรียญของสำรับนี้นะ ก็จะใช้เป็นไพ่เหรียญนะ เป็นไพ่ของตัวเลือกนะคะ ก็เรามาดูกันว่าการเงินคุณนะคะ ช่วงนี้จะปังไหม นะ เรามาดูการเงินกันบ้างนะ เพราะว่า เอ่อ วันนี้ก็เป็นวัน หวยออกด้วยเนาะ เราลองมาเช็คกันดีกว่า นะคะ หล่นมาแล้วนะคะ ใบแรก King of Pentacles ค่ะ มาแล้วค่ะเงิน ต่อมานะคะ Six of Pentacles นะ หนึ่งดาบนะคะ เก้าเหรียญค่ะ และ The Sun นะคะ ถือว่า อ่า แล้วก็ The High Priestess นะคะ ใต้สำรับ การเงินของคุณช่วงนี้นะคะ ถามว่า จะปังไหมนะคะ กองนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย ดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามีไพ่ คิงถือเหรียญ หกเหรียญ แล้วก็เก้าเหรียญนะคะ แล้วที่สำคัญ The Sun ค่ะ กองนี้นะคะ ก็จะบอกว่า คุณกำลังจะได้รับโอกาสนะคะ ในเรื่องทางการเงินนะคะ เป็นโอกาสดีๆ เป็นโอกาสที่ดีนะ บางคนอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ หรือเข้ามาหยิบยื่นการช่วยเหลือ หรือ อาจจะมีใครที่แบบว่า อ่า จะเข้ามา แนะนำแนวทางให้กับคุณนะคะ ให้คุณสามารถที่จะมีโอกาสที่จะจับเงินนะคะ หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง คุณได้รับโอกาส Six of Pentacles เนี่ยค่ะ นะคะ คนกองนี้คุณน่าจะเป็นคนที่เป็นผู้ให้ ยิ่งคุณให้ คุณจะยิ่งได้รับ นะคะ ไม่ว่าจะมากหรือน้อย <coughs> โทษทีนะคะ เสียงแหบ คนกองนี้นะคะ คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเมตตาต่อผู้อื่น ไม่ว่าคุณจะช่วยเหลือใครเรื่องไหน เมตตาเขาเรื่องไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินเรื่องทองที่คุณเคยช่วยเหลือใครมา ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน หรือแม้แต่กระทั่งตอนนี้นะคะ หากคุณหยิบยื่นความช่วยเหลือบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่มากก็น้อยนะ หมายถึงว่าด้วยพฤติกรรมของคุณอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะคะ นะคะ คุณจะไม่มีทางตกอับเลยนะคะ กองเนี้ย แล้วชีวิตคุณมันกำลังจะดีขึ้น ไม่ว่าจะช่วยเหลือเรื่องอาหารการกิน การกินการอยู่ เรื่องเงินเรื่องทองทุกอย่าง สิ่งที่คุณเคยเป็นผู้ให้กับคนอื่นๆไปในทุกๆเรื่องอะค่ะ สิ่งที่คุณเคยแบบมอบให้กับผู้อื่นโดยที่แบบคุณไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรอะ สิ่งเหล่านั้นนะคะกำลังจะส่งผลย้อนกลับมาที่คุณ คือคุณจะมีสภาพคล่องทางการเงินที่มากขึ้น ในบางคนกองนี้นะคะ คุณอาจจะมีโชคมีลาภด้วย เพราะมีไพ่ The Sun มานะคะ คือคุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำอะนะคะ สิ่งที่คุณตัดสินใจอยู่ตอนนี้ หรือที่ผ่านมาคุณกำลังคิดที่จะลงมือทำอะไร คุณจะทำสิ่งสิ่งนั้นได้สำเร็จ และคุณจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางการเงินมากๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นสิบเหรียญ แต่มันเป็น The Sun นะคะ นะคะ คุณกำลังจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องทางการเงินมากๆเลย กองนี้ แล้วมันจะสำเร็จสมบูรณ์แบบ ถึงแม้ว่าตัวคุณตอนนี้ในความคิดของคุณมันเป็น The High Priestess นะคะ มันอาจจะดูแบบมืดมน มันอาจจะดูไม่ได้แบบว่า เอ่อ เป็นอะไรที่ดูสว่างไสวมาก แต่ท้ายที่สุดแล้วชีวิตคุณนะคะ มันจะเจอกับความสำเร็จนะ ในช่วงนี้ถ้าคุณคิดที่จะทำอะไรเกี่ยวกับการเงินเป็นช่วงจังหวะที่ดีเลยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะไป เอ่อ ทำงานหรือทำอาชีพเสริมเกี่ยวกับพวกสายจิตวิญญาณ Spiritual Guide คุณจะสามารถทำสิ่งสิ่งนี้ได้ดีด้วยนะคะ The High Priestess เนี่ย คุณเป็นคนมีความรู้มีความสามารถ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณใช้ความสามารถคุณให้เต็มที่ ใช้ความรู้แล้วก็พยายามศึกษาหาความรู้หาข้อมูลเพิ่มเติม คือเงินมันจะมาจากทุกทางอะค่ะ คุณได้รับโอกาสทางการเงิน รวมทั้งคนกองนี้คุณมีโอกาสที่คุณจะมีโชคมีลาภด้วยนะ ก็จะบอกให้ เพราะว่า The Sun เนี่ยมันเป็น เป็นไพ่ที่แบบว่าที่สุดแล้วอะ ของที่สุดของความสำเร็จในเรื่องการเงิน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันก็จะโชคดีไงคะ นะคะ มันอาจจะแบบว่ายังไม่ถึงสิบเหรียญก็จริง มันเป็นเก้าเหรียญ แต่นี่คือความสุข คุณกำลังจะมีความสุขในเรื่องของการเงินอย่างมากถึงมากที่สุด เพราะ The Sun มันคือความสุขความสำเร็จนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ให้คุณแบบกล้าที่จะคิด กล้าที่จะลงมือทำ กล้าที่จะตัดสินใจหนึ่งดาบเนี้ยค่ะ นะคะ อย่าลังเลอย่าสับสนนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันดีกว่า ก็จะใช้สำหรับนี้ confirm นะคะ อุ้ย แป๊บหนึ่ง <laughs> หล่นมาแล้วค่ะ trust นะคะ เนี่ย คุณจะสามารถ จับต้องสิ่งสิ่งนั้นได้อะ คุณจะสามารถที่จะแบบสัมผัสหรือแบบไว้วางใจหรือสามารถที่จะเชื่อถือได้ว่าสิ่งสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆอะค่ะ อุ๊ย แป๊บนึงนะคะ ไพ่กลับหัวกลับหาง สลับด้านกัน Yes คุณจะได้รับเงินจริงๆอะ กองเนี้ย จริงๆนะ in the near future และ look for a sign ให้คุณรอดูสัญญาณเตือนเลย คนกองนี้คุณลอง ถ้าคุณ ถ้าคุณเสี่ยงโชค คุณอาจจะมีดวง ดวงอยู่นะคะ ตอนนี้นะ ค่อนข้างที่จะปังปุริเย่ด้วย เป็น The Sun น่ะ เป็นเงิน เป็นเงินชนิดที่ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโชค ไม่ ไม่แนะนำว่าจะต้อง อ่า ดูแล้วเอาไปเล่นหรืออะไรอย่างนี้ ไม่ ไม่นะคะ คือหมายถึงว่าถ้าคุณเล่นอยู่แล้วอะนะคะ คุณก็มีโอกาสที่คุณจะถูกนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้เล่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปหวังพึ่งเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค คุณจะต้องเน้นในเรื่องของความคิดการกระทำความรู้ของคุณ มันจะเกิดจากความรู้การกระทำการลงมือทำของคุณ แล้วก็โอกาสในการได้รับความช่วยเหลือ โอกาสในเรื่องของการที่จะมีช่องทางในการทำกินมากขึ้น แต่ไพ่กองเนี้ยนะคะ วันเนี้ยถ้าเกิดคุณมีการแบบเสี่ยงโชคอะ คุณมีโอกาสที่คุณจะได้รับเงิน มีโอกาสที่คุณจะได้ ถูกหวย <laughs> คือมีโอกาสนะ ไม่ใช่ว่า แต่ก๊อฟก็ขอให้รับไปทุกคนละกันเนาะ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ แต่ก๊อฟก็ขอให้พลังงานดีๆนี้ไปสู่ทุกคนเลยนะคะ แต่มันจะมี มีแบบ มีเงินก้อนใหญ่อะค่ะ เข้ามาประมาณหนึ่งเลยนะคะ เก้าเหรียญนี่ก็ถือว่าเกือบจะสิบเหรียญแล้วอะค่ะ นะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ กองนี้ฝาก Subscribe ไลค์แชร์เป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ เป็น ไพ่กองนี้นะคะ รูปนี้นะ รูปเงินเหรียญใหญ่มากเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า การเงินของคุณจะปังปุริเย่ไหมคะ นะคะ จะปังไหมช่วงนี้นะ มาดูกัน อยากทำมาค่ะวันนี้ ไม่รู้เหมือนกันทำไม <laughs> ก็เลยทำให้แต่เช้าเลยว้าย หนึ่งเหรียญน่ะ คุณ มาแล้วว่าหนึ่งเหรียญค่ะ สี่เหรียญ สองไม้เท้า สิบเหรียญ สุดยอด โอ้ย Six of Cups เลิศมากๆกองนี้ ใต้สำรับเป็นสองดาบ นะคะ ตอนนี้คุณกำลังลังเลสับสนกำลังตัดสินใจอะไรอยู่หรือเปล่าคะ นะคะ คุณกำลังจะได้รับความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินมากๆ บอกเลย มากๆจริงๆ หนึ่งเหรียญใหญ่มาก สี่เหรียญ สิบเหรียญ นะคะ แล้วก็เป็น Six of Cups การเงินของคุณ ตอนนี้คุณกำลังรอคอยเงินจากทางไกล หรือรอคอยเงินจากคนรัก หรือรอ รอคอยเงินจากแบบคนรักเก่าๆ อะไรที่มันเป็นเก่าๆ เพื่อน เพื่อนเก่า หรือเป็นเงินจากตกเบิก เงิน เงินในอดีตที่คุณรออยู่ หรือเงิน อ่า บำเหน็จบำนาญอะไรอยู่หรือเปล่าคะ หรือเป็นเงินก้อนน่ะ เป็นเงินก้อนใหญ่มาก กองเนี้ย เดี๋ยวคุณจะได้รับ คุณจะมีความโชคดีในเรื่องการเงินนะ บางคนวันนี้ถ้าเกิดคุณเสี่ยงโชค คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ คุณจะมีโชคด้วย แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้เหมือนคุณกำลังรอคอย คุณกำลังแบบลังเล คุณกำลังตัดสินใจ ให้คุณจงกล้าตัดสินใจ ให้คุณจงกล้าที่จะเชื่อมั่นว่าคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งสิ่งนี้นะ เพราะสิ่งที่คุณกำลังคิดกำลังทำ คุณจะสามารถเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ สี่เหรียญ เงินมาสู่ชีวิตคุณแล้วค่ะ แต่เพียงแค่ว่า คุณจะต้องกล้าตัดสินใจ ถ้าคุณยังลังเลอยู่เป็นสองไม้เท้า เป็นสองดาบ นะคะ มันก็อาจจะคลาดเคลื่อน นะ แต่แน่นอนอ่ะ มันจะเป็นเงินตกเบิก มันจะเป็นเงินเก็บเงินเก่า เงินอะไรสักอย่าง เงินที่คุณจะได้แบบตอนเนี้ย ที่มันเป็นเงินในอดีตที่คุณอาจจะทำอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ลงทุนไปในอดีต หรือลงทุนร่วมหุ้นกับคนรักเก่าๆ หรือคนเก่าๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่า เพื่อนเก่า คนในอดีตของคุณ นะคะ หรือเป็นคู่ค้า partner เก่าๆ หรือเงินที่คุณรอคอยอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นจากทางไกลก็ตาม นะคะ หรือคุณที่คุณ เงินที่คุณกำลังลงทุนร่วมหุ้นไปกับเพื่อน นะคะ ที่ทำงานลงทุนไปกับเรื่องการต่างประเทศ หรือเกี่ยวกับเรื่อง อ่า โลจิสติก หรือเกี่ยวกับทางไกลก็ได้นะ ได้หมดอะนะคะ หรือวันนี้ถ้าเกิดคุณเสี่ยงโชค คนกองนี้คุณมีโอกาสมีโชคมาก คุณมีโอกาสมีโชคลาภ สิบเหรียญน่ะ คุณคิดดูสิ หกถ้วย นะคะ มันจะมาจาก อะไรที่มันเป็นอดีต เรื่องราวในอดีต หรือลอง อ่า เอาตัวเลขที่คุณเคยเล่นเลขเก่าๆ ลองอัพมา <laughs> ลองเอากลับมาเล่นดูก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณจะเสี่ยงโชคนะ แต่ก๊อฟก็ไม่ได้แนะนำว่าคุณจะต้องไปเล่น โอ้โห ซะจนมากมายนะคะ แค่พอหอมปากหอมคอ ถ้าคุณเล่นอยู่แล้วคุณก็เล่นไป แต่มันจะเป็นอะไรที่มันเก่าๆ อดีตอะค่ะ นะคะ ก็ลองดูนะ แต่คุณจะสามารถที่จะจับต้องเงินตรงเนี้ยได้ แต่ตอนนี้เหมือนคุณกำลังเลสับสนอยู่ ให้คุณตัดสินใจค่ะ ให้แน่วแน่ให้เด็ดขาด แต่อย่าเสี่ยงเยอะ อย่าเสี่ยงโชคเยอะ อย่าไปหวังอะไรทางนี้เยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณ สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องทำด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวคุณเอง จากมันสมองสองมือสองเท้าของตัวคุณนะคะ นะคะ แต่คุณช่วงเนี้ยคุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินมากๆนะ คุณจะสามารถทำอะไรก็เก็บหอมรอมริบได้เป็นกอบเป็นกำอะค่ะ โดยเฉพาะการทำอะไรที่มันเป็น บางคนอาจจะค้าขายของเก่าเหรอ เพราะว่ามันเป็น มันเป็น Six of Cups หรือไม่ก็เป็นของสวยของงามอะไรพวกนี้นะ คุณจะทำได้แบบอย่างดีอะนะคะ หรือว่าคุณอาจจะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการเงินก็ได้นะคะ การเงินออกดอกเหรอ หรือไม่ก็การเสี่ยงโชคคุณมีโอกาสอยู่นะคะ คุณจะสามารถที่จะจับต้องตรงนี้ได้ แต่ก็ไม่แนะนำว่าจะต้องไป โอ้เยอะแยะมากมายนะคะ เอาแค่แบบพอประมาณนะ แต่ตอนเนี้ยถ้าเกิดคุณกำลังเล กำลังลังเลสับสน ขอให้รู้ว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่ในหัวคุณนะคะ นั่นแหละจะนำพามาซึ่งเงินให้กับคุณ นำพามาซึ่งเงินก้อนด้วยนะคะ หรือคนรักเก่า คนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ อาจจะเอาโชคเอาลาภมาให้ เอาเงินเอาทองมาให้ หรือช่องทางการทำกินนะคะ อาจจะมาแนะนำหรืออาจจะชวนร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับทางไกลนะคะ ที่มันไกลจากตัวคุณไกลจากบ้านคุณน่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นต่างประเทศเสมอไปนะ ประมาณนี้นะคะ กองนี้ดีมากๆเลยอะ ทีนี้เรามาดูไพ่ Oracle อุ้ย ก๊อฟใช้สำรับนี้นะคะ นี่นะ ดีมากเลยอะ อุ้ย กองแรกก็ดี ใบแรก Success อะ สุดยอดจริงๆเลย ต่อมานะคะ if you believe ถ้าคุณเชื่อ กองนี้ถ้าคุณเชื่อนะ opportunity ค่ะ วิสุดจริงอะ remain positive ค่ะ คุณต้องคิดบวกนะ กองเนี้ย คุณพยายามอย่าเป็นคนที่คิดลบนะ เพราะถ้าคุณคิดบวกใช้กฎแรงดึงดูด คุณต้องคิดว่าคุณจะต้องได้รับสิ่งดีๆมาในชีวิตคุณ คุณจะต้องได้รับเงิน คุณจะต้องได้รับโอกาส คุณจะต้องได้รับเรื่องราวดีๆ เพราะคุณเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้รับในสิ่งสิ่งนั้น ถ้าคุณเชื่อนะ if you believe แล้วมันจะสำเร็จ ไม่ว่าคุณคิดกำลังตัดสินใจทำอะไรอยู่ ให้คุณคิดบวกเข้าไว้ remain positive เข้าไว้ แล้วคุณได้รับโอกาสนั้น ในการที่จะไม่ว่าจะลงทุน ไม่ว่าจะร่วมหุ้น ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ตอนเนี้ย คุณจะโชคดีเรื่องการเงิน คุณทำไปเลยค่ะ แต่เน้นย้ำ อย่าเยอะ อย่าแบบว่าต้องดูด้วยว่าสถานการณ์ความเสี่ยงของคุณมันมีมากหรือน้อย เอาแค่พอประมาณนะคะ นะ กองนี้ดีมากๆเลย ขอให้คุณแบบรับกันกลับไปนะคะ โชคดีมีความสุขมากๆเลย ขอทุกคนโชคดีค่ะวันนี้ ขอให้ถูกหวยรวยโปรนะคะ ถ้าเล่นหวย ถ้าลงทุนทำอะไร เล่นหุ้นลงทุนอะไรก็ขอให้ปังปังปังปุริเย่ไปเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูกองที่สามกันนะคะ เป็นไพ่เหรียญ หนึ่งเหรียญของ เอ่อ สำรับนี้นะคะ ลองดูเนาะ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ สามกองเลยนะคะ เรามาดูกันว่าการเงินของคุณช่วงนี้จะปังไหมคะ ปังปุริเย่ไหม มาดูกันเลยค่ะ เพียง สาธุ ขอให้ปังด้วยเถิด ขอให้คนกองที่สามนะคะ ประสบความโชคดีเรื่องการเงินด้วยเถิดใบแรก Prince of Pentacles ค่ะ เงินมาแล้ว นี่นะคะ เงินมาแล้วค่ะ Princess of Pentacles วิสุดยอดอะ ขนลุกอะ The Emperor นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ King of Pentacles ค่ะ โอ้โห ดีมาก ดีมาก จะบอกให้ และใบนี้ The Magician ค่ะ นะคะ ใบนี้คือ The Magician นะ คือเขาจะไม่เหมือนสำรับอื่นนะคะ ภาษาอังกฤษของเขา ดีมากๆเลยอ่ะ ก็จะบอกให้ ใต้สำรับ เป็นห้าดาบนะคะ คือ เดี๋ยวก็จะอธิบายฟัง คุณดู The Magician สำรับนี้นะคะ คุณจะสามารถรังสรรค์เสกสรรได้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ในสิ่งที่คุณต้องการ มีทั้งในเรื่องเงิน เรื่องงาน ความรัก ความคิด ทุกอย่างคุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้ ถึงแม้ว่าณเวลานี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า คุณกำลังมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความคิดของคุณนะคะ เป็นไพ่ห้าดาบมาเป็นไพ่ใต้สำรับ กองนี้ก๊อฟเน้นให้คุณพยายามคิดดี คิดบวก คิดดี ทำดี พูดดีนะคะ ระวังเรื่องคำพูด ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ก๊อฟมองว่าคุณกำลังจะมีความโชคดีในเรื่องการเงิน จะมีคนหยิบยื่น ยื่นโอกาสดีๆมาช่วยเหลือในเรื่องเงินทองของคุณ และการเงินของคุณมันจะมาจากความสามารถของคุณ คุณเป็นคนเก่งค่ะ นะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณเป็นคนที่มีความรู้ แต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการมีปัญหามีปากเสียงนะคะ ไม่แน่ใจว่า The Emperor เนี่ยเป็นคุณพ่อของคุณหรือเป็นญาติผู้ใหญ่ หรืออาจจะเป็นคนรักของคุณที่อยู่ทางไกลที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ อาวุโสมากๆนะคะ หรืออาจจะเป็นคนไทยเนี่ยแหละค่ะ แต่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงมากๆแล้ว นะคะ อาจจะทำ ทำธุรกิจส่วนตัวได้ หรือเป็นหน่วยงานภาครัฐ หรือข้าราชการระดับสูงได้ หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติต่างประเทศต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมได้ เป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆ ต้องบอกอย่างนี้ในเรื่องของการเงินเป็น King of Pentacles อีกนะคะ เป็น Princess of Pentacles เป็น Prince of Pentacles คือ ตัวคุณกำลังได้รับความโชคดี คุณกำลังได้รับโอกาสนะคะ อย่างแรกเลยจากความรู้ความสามารถของคุณว่าคุณเป็นคนเก่งอ่ะ คุณสามารถ manifest ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ โดยการที่คุณจะต้องลงมือทำก่อน แต่คุณจะต้องระวังเรื่องความใจร้อน ระวังเรื่องการที่คุณจะมีปัญหา มันมีห้าดาบมาอยู่นะคะ ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง อย่างที่สอง คุณจะโชคดีมาจากคนรอบข้างคุณ ผู้ใหญ่ พ่อ หรือแฟนคุณ หรือเป็นคนที่อาจจะ เอ่อ หัวหน้างานคุณ เป็นคนที่มีความมั่นคงทางการเงินแล้วอะค่ะ เขาอาจจะมีการช่วยเหลือหยิบยื่นนะคะ มาช่วยเหลือหรือเปิดโอกาสให้คุณได้มีช่องทางทำกิน มีโอกาสที่จะได้รับเงินนะคะ อาจจะเป็นเงินจากคนคนนี้ จากคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ หรือเขาอาจจะมาทำให้คุณนะคะ มีช่องทางที่จะได้เงินได้ทอง ไม่ว่าจากการทำกินหรือความรู้ความสามารถของคุณ แต่แน่นอนอ่ะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป จาก Prince นะคะ จาก Prince ก็คือเป็น Knight ถือเหรียญนะคะ มาเป็น Princess เป็น Princess นะคะ ถือเหรียญ แล้วก็มาเป็น The Emperor มาเป็น King ถือเหรียญ The Magician คุณจะโชคดีมากๆ แต่คุณจะได้มาจากความรู้ความสามารถของคุณนะ คุณสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณกำลังคิดกำลังลงมือทำอะไรอยู่นะคะ ขอให้คุณจงตั้งใจทำมันอย่างดีที่สุดนะ แล้วมันจะเติบโต มันจะพัฒนา แล้วคุณจะสามารถที่จะมีความมั่นคงทางการเงินได้ เป็นทั้ง King ทั้ง The Emperor คุณจะมีความพร้อมในทุกๆด้าน The Magician ใบนี้ที่ก๊อฟบอกอะค่ะ คุณสามารถรังสรรค์ คุณต้องการสิ่งไหน ให้คุณใช้ความรู้ความสามารถศึกษาหาข้อมูล คุณดูไพ่ใบนี้นะ เห็นไหมคะ คุณจะต้องศึกษาหาความรู้หาข้อมูลมากๆ แล้วคุณจะสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ เป็น Infinity เห็นไหมคะ ความรู้ไม่มีจุดสิ้นสุดค่ะ ให้คุณจงใช้ความสามารถความรู้ของคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ บางคนคุณอาจจะกำลังคิดที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการ หรืออยากจะคิดลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในช่วงเวลานี้ ขอให้คุณทำได้ไหมทำได้ แต่ก็ต้องระวังนะคะ มันมีห้าดาบขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เหตุและผล อย่าใช้อารมณ์ในการคิดในการตัดสินใจนะคะ หรือบางคนคุณอาจจะกำลังรอคอยเงินนะคะ จากคนต่างชาติ จากชาวต่างประเทศ เป็นแฟนคุณ เป็นคนรักคุณก็ได้ เขามีโอกาสที่เขาจะมาช่วยเหลือคุณนะคะ อ่า หรือเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณก็ได้ เป็นคนไทยด้วยกันก็ได้ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือเป็นคุณพ่อของคุณก็ได้ คุณปู่ คุณตา อะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าในนี้มีไพ่ค่อนข้างแบบมีความอาวุโสมากๆ คุณจะโชคดี แล้วคุณจะมีโอกาสได้รับเงินนะคะ กองนี้นะ <coughs> คุณกำลังจะโชคดีเรื่องการเงิน อุ้ย แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง แป๊บนึง ไพ่หล่น <coughs> อ่ะ เอาใบที่หล่นนี้เลยแล้วกันนะคะ Don't stop นะคะ ถ้าคุณทำอะไรอยู่ให้คุณแบบเดินหน้าต่อไป อย่าหยุดทำสิ่งสิ่งนั้นนะคะ แต่ต้องใช้เหตุและผลมากๆ กองนี้เน้นเพราะไพ่ธาตุดิน ธาตุ อ่า ธาตุดินขึ้นมาทั้งนั้นเลย คุณต้องหนักแน่น คุณต้องมีความมั่นคงนะคะ เพราะถ้าคุณใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเมื่อใด มันอาจจะเสียหายได้ เพราะมีไพ่ห้าดาบ ต้องระวังมากๆนะคะ เพราะมัน มันกำลังจะเกิดสิ่งดีๆ คุณกำลังจะโชคดีแล้วนะ บางคนอาจจะมีใครแบบ ask your angels นะคะ wait และ peaceful restoration นะคะ ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องรอคอยอีกสักนิดนึง แต่คุณจะได้รับความ ความสำเร็จนะคะ ตอนนี้สิ่งที่คุณควรทำคือหาแนวทางนะคะ หาแนวทางของการที่ทำจิตใจคุณให้มันสงบ อยู่กับความสุข ความสงบกาย สงบใจ ศึกษา ค้นคว้าหาข้อมูลให้มากๆ ในการที่คุณกำลังจะคิดลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่มันจะสำเร็จนะคะ ให้คุณเดินหน้าต่อไป คุณอย่าหยุดทำนะคะ ทุกอย่างต้องตั้งอยู่บนความพอดีนะ อย่ามากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือถ้าเกิดคุณจะเสี่ยงโชค ก็แค่พอดิบพอดีค่ะนะคะ แต่คือกองเนี้ยก็จะบอกว่าคุณอาจจะต้องหันมาอยู่ในเรื่องของการอยู่กับศีลสมาธินิดนึงนะคะ อยู่กับความสงบกายสงบใจนะคะ ทำจิตใจให้ตั้งมั่น ทำจิตใจให้สงบ แล้วสิ่งสิ่งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังต้องการ คุณได้รับกับมันค่ะนะคะ ถ้าคุณพอที่จะสามารถแบ่งเวลานั่งสมาธิได้นะคะ ถ้าคุณสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณได้ คุณอยากรู้อะไรคนกองนี้ คุณสามารถที่คุณจะอย่างรู้ได้ในบางเรื่องมันจะไกด์ไลน์มาในหัวของคุณเอง ในยามที่คุณมีจิตใจที่สงบหรืออยู่กับบุญอยู่กับกุศลอยู่กับสมาธินะคะ แต่คุณจะโชคดี มันจะค่อยๆมั่นคงไปทีละสเต็ป กองนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ ซึ่งคุณจะได้รับโอกาสนี้แน่นอนนะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีสมหวังสำเร็จนะคะ กองที่สามนะ สวัสดีค่ะ